นิ่งๆสามสองหนึ่งก็ โยโยโยไปให้มันหลุดโลก
ให้ป๊าป๊าไหม
ไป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 อย่ามาเอามา ก็เสร็จแล้วมือมาเอามือสองข้างสองข้างก่อน สองข้าง เร็ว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 แบบนี้เร็วเร็วเร็วเกาะ นิดเดียวนิดเดียว
สวัสดีดอกไม้บาน
ดอกไม้ดีดอกไม้บาน สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HI-END
แน่แน่
วันนี้นะครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะเป็นนินจานี่อุปกรณ์ของเราวันนี้สีเอาไว้ทาตัวนะครับเพื่อนๆนะไม่ใช่สีแบบเปเปอร์คัทเทลมัทเทลอะไรนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะมาละเลงนะครับผมผิวหน้าของเราเนอะแล้วเราก็จะอยู่ตามผนังมุมต่างๆนะครับผมก็จะใช้สีเหลืองดำเนี่ยทาตัวผมนะครับเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกๆของเราเนี่ยเวลาเราปล่อยออกมาเราเรียกเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงแล้วเขาก็จะหาผมเจอหรือเปล่าอันเนี้ยเนี่ยที่ทาอันนี้เขาเอาไว้ทาแบบว่าโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยตัวตลกนะครับเพื่อนๆนี่เราก็จะมาทาหน้ากันแต่ว่าเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมาเริ่มภารกิจกันนะครับผมนะเราต้องเพิ่มพลังก่อนกับสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ใช่
มีสองรสชาตินะครับผมรสที่หนึ่งเลยกุ้งคั่วพริกเกลือรสชาตินี้นะครับเพื่อนเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มลงตัวรสชาตินี้อร่อยใช่เลย รสชาตินะครับผมเป็นแซ่บอีหลีนะครับเพื่อนๆผมไม่อยากจะบอกเอาอะไรของเธอรสชาติอะไร
รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
แบบต้นตำรับญี่ปุ่นเลยนะครับเพื่อนๆนะรสชาตินี้นะครับผมใครที่แบบชอบกินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็สามารถไปหารับประทานกันได้นะครับ
แกงกะหรี่
สองรสชาตินี้มีความแตกต่างนะครับผมนะแต่ว่าอร่อยคนละแบบนะครับรสชาติทุกอย่างลงตัวมากๆนะครับผมนะหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้แถวๆบ้านคุณนะครับผมซื้อมากินซื้อมาตุนไว้
ใช่ กินเพลินๆ
อืมมาเฮินกุ้งคั่วพริกเกลือ
แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ช้อน โอเคผมจะทาละเลงไปแบบเสื้อเลยดีหรือเปล่าครับเพื่อนๆหรือเราควรจะถอดเสื้อเพราะเนี่ยตอนนี้เราใส่เสื้อสีขาวมาเพื่อที่จะทำให้เวลาทาสีนะครับผมมันแบบว่าออกมาง่ายๆ
อืม กลมกลืน
แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าพี่ลง Idol Fight ใช่ไหมครับช่วงก่อนทันพี่ทำคอนเทนต์อะไรวะลงใต้ดินอะตอนนั้นคือ strong มากนะครับแล้วคราวนี้พอโควิดปุ๊บเขาบอกว่า Idol Fight เลื่อน
เป็นไงล่ะ
Idol Fight round one เดี๋ยวก็จะเจอหน้ากันแล้วนะลูก
เขาไม่น่าเลื่อนเลยเนาะ
อ้าว
เดี๋ยวอีกสักประมาณ สามสี่ เดือนพี่อู๋จะกลับมาฟิตอีกนะครับผมพี่อู๋ขออนุญาตถอดเสื้อแต่ว่ากล้ามพี่อู๋ก็ยังพอมีบ้างนะครับแต่มันก็น้อยลงมาก
นี่ โมโห
ฮึบ
ปึ๊บเอ้ยมีอยู่มีอยู่
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทาสีตัวกันเลยดีกว่าปะเดี๋ยวเราจะลองสีแรกกันก่อนนะครับผมนั่นก็คือสีดำอันนี้ผมก็ไม่เคยทาเหมือนกันนะครับผมเราลอง
ขา
ยกยกให้หน่อย
โอ้โห เกี่ยให้มันแบบว่า
หุย
โอ้โห
หู
ไม่ใช่ขน
ดำมาก
หุยมันดำมากมันดำมากพี่เมย์
ใช่
หุยมันดำกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากครับเพื่อนๆแล้วมันล้างออกไหมเนี่ย
เหมือนไปสักมาเลยอะ
เออโยบอยทีเจ
เออ
ก็แค่ได้มองก็แต่แล้วแต่
เฮ้
สมองยังมีเจ้าของแล้วไม่ให้ไฟเจือ
เฮ้ยยัง
เฮ้ยกันมีแฟนพี่ก็แย่ หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรเฮ้ยหลบได้หลบได้เดี๋ยวนี้มันเก่งว่ะ
ล้อเลียน เออ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้เขาเก่งว่ะโอ้
ไม่อย่าทาให้
เดี๋ยวนี้ พี่เมย์ลองก่อนนี้
น้องถอดรองเท้า
เฮ้ยเหมือนเหมือนใส่กางเกงว่ายน้ำอะเลกกิ้งอะ
ว้ายคนเดียนนี่ดู
เออ
ใช่
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับผมนะยาวๆปะ
หัวเราะดิ
ล่าสุดมาปากแล้ว ก็แค่ได้มองก็แต่แล้วตายอีกสมมติยังมีเจ้าของและไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้ดีแฟนไม่ใช่ของเย่ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการสีดำลงนะฮะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นสีเหลืองนะครับผมพี่เมย์กับพี่ก๊อตกำลังเอามือไปล้างอยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปดูกันจ้า เราจะมาดูสามหมีกันนะครับรอบนี้ว่าฟ้าฟ้าอาฟงอฟองนะครับผมจะหาผมใครจะเจอก่อนนะครับเพื่อนๆนะ
โอ้โห น้องฟาง
ป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ไหน
มันฟ้าลูก
ป๊าป๊าอยู่ไหน
ป้าจ๋าป้าอยู่ไหน ฟอัน ใช่เปล่า
ให้ป๊าป๊าไหม
เขาเจอผมแล้วหนึ่งตัวแล้วอย่าอีกอปองอปองอ่ะอปอง
อุ้ย ใช่ไหม
อันนี้คือเรียกว่าเห็นยังวะ
เห็นแล้วนะ
เดี๋ยวลองดูน้องฟวงนะ น้องฟวง
อุ้ย
ฟวง ป๊าป๊าไม่ได้อยู่ตรงนั้นฟองมานี่ ป๊าป๊าอยู่ไหนน้องฟอง ป๊าป๊าอยู่ไหน ฟอง
อุ้ย
ฟองหาป๊าป๊าไม่เจอ
วนอยู่
ฟอง
อ้าว มันบ้าน
ฟอง นี่ป๊าป๊าเอง น้องฟอง น้องฟองหาป๊าป๊าไม่เจอเลยอาหนูกลัวเหรอ อาเฉาหมวยกลัว นี่ใครคือเอ้ยเรียกไม่ได้น้องฟองเรียกอูสีติดปากไปล้างดวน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  กังฟูป๊าป๊าอยู่ไหน
อ๋อ ป๊าป๊าอยู่ไหน
กังฟูปาไม่ได้อยู่ตรงนู้นลูกปาอยู่ตรงนี้ กังฟู กังฟูโอ้บักซื้อบื้อป๊าป๊าอยู่นี่ลูกมองไม่เห็นได้ยังไงนี่กังฟู ป๊าป๊า เออป๊ารับป๊าป๊าไหมโอ้หาตั้งนานไหมครับ ว่าป๊าป๊าไม่เจอเลยปกติเขาจะดีดามากเลยนะครับเพื่อนๆนะเขาจะแบบฮุกเกอร์ฮุกเกอร์ออกมานะครับวันนี้ทำไมผมจะลืมจะลืมมาครับอ๋อเพิ่งตื่นเหรอครับมาเร็วคึกคืนหน่อยหน่อย มาเร็ว อ้าวฟ้าหายอีกแล้วอ้าววิ่งกันวิ่งกันอยู่ดีๆหายไปไหนโอ้อยู่นี่เองลืมไปเลยถ้าเกิดแบบว่าผมไม่เรียกก็ไม่เห็นนะเพื่อนๆนะไม่ไหวนะครับผม
เนียนเนียน
เออมันก็เนียนอยู่นะผมว่าเราจะลองกับทีมงานของเรานะครับผมว่าเขาจะมองเห็นผมหรือเปล่าถ้าเกิดผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรายืนรอกันฮะ
何？お前はもう死んでいる。
ทำอะไรครับเสีย อะไรมาทาตัวนะครับ
สีมาทาตัวเล่นครับ
สวยมากเลยครับ สวยมากครับ
ตอนแรกเดินไปไม่เห็นเหรอพี่คำสอน
ไม่เห็นครับผม
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นมีใครเดินมาเลยครับเพื่อน เงียบเหงาสุดๆเลยฮะ ต้องรอต่อไปครับผมเพื่อความเนียนนะฮะ ไม่มีใครเห็นพี่ทุกคนมันเนียนกริบมากเลยครับเพื่อน เฮ้ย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 โดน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 
โอ้ทำอะไรเนี่ย
โดนโดนเดี๋ยวเข้ามาไม่ไม่เห็นเหรอมันใกล้มากเลยอ่ะเจ็บไหมอ่ะเจ็บไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปยืนนี่กลับไปยืน
ลืมมัน สูไม่เจ็บเหรอเป็นแผลไหม ไม่เป็นเหรอ
ยืนนานยังเนี่ยสีแห้งวะ
ฟันดำไอ้เหี้ย ทำมาใกล้มากอ่ะจังหวะมันได้อ่ะจริงๆจะไม่แห้เลยเว้ย ความเป็นประโยชน์
ไม่เพราะจะไปกินข้าว ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็แกล้งเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับทุกคนนะแต่ว่ามันยังเหลืออีกคนหนึ่งที่ต้องแกล้งนะครับเพื่อนๆนะอีกคนหนึ่งก็คือพี่เมย์นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะแกล้งพี่เมย์โดยการที่บอกพี่เมย์ว่าให้พี่เมย์เนี่ยทาตัวเป็นสีขาวนะครับผมเพื่อไปหลอกป้านางแต่พอพี่เมย์ทาสีเสร็จปั๊บนะครับผมจะบอกว่าขี้เกียจแล้วเราก็เลิกจบคลิป <laughs> พี่เมย์ มานี่หน่อย นี่หน่อย <coughs> โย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  โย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  มาพี่เมย์เดี๋ยวป้ากับป้านางจะเข้ามาเราจะทำการพี่เมย์นะจะอยู่ตรงนี้นี่ประตูนี้เลยขาวๆเดี๋ยวพี่เมย์ลองมายืนดิมายืนดิอ่า นี่ สีขาวพอดีเลยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวพี่เมย์ทาสีขาวเสร็จปั๊บนะแล้วเวลาแบบป้านางเดินมาให้อาหารสัตว์หรือว่าป้าเดินเข้าสตูดิโอเนี่ยพี่เมย์ยืนไว้ดูว่าป๊าป๊าจะเห็นพี่เมย์หรือเปล่าเออ เฉียบแบบนี้เฉียบแบบนี้เฉียบเดี๋ยวให้พี่เมย์นะครับผมทาสีขาวก่อนนี่เตรียมไว้ให้แล้วนะนี่เอาเลยลุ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 ยพี่เมย์กับพี่ก๊อตช่วยกันเดี๋ยวอูถ่ายให้เพราะมืออูดำไงทุกคนพี่เมย์สู้ไหม สู้สู้นะ เย้ พี่เมย์ต้องหลอกป้านางกับป๊าป๊าให้ได้นะ
ได้
เยี่ยม
เยี่ยม
ยาย
ไม่มีข่าวข้างนู้นด้วย
มันร้อนนิดนึงนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เห็นร้อนเลยของผมเนี่ยดูดิมันเป็นผิวหนังแห้งมากแล้วอะตอนเนี้ยเข้าผิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโหทาเร็วจังวะ
มือก็ใหญ่
อันนี้อันนี้ยังไม่สุดนะข้างหน้าด้วย ข้างหน้าด้วยจะแกล้งคนมันต้องแกล้งให้สุด
เออ
มันต้องแกล้งให้แบบทุกคนให้ครบเอออุ้ยสุดยอดจริงๆเนี่ยพี่เมย์ เฮ้ยระวังเข้าตาทำดีๆทำดีๆระวังเข้าตา
อืมเห็นดูผมผลชัดมาก
มามาพี่เมย์มาผมผมผมต้องรอด้วยผมเออต้องให้สุดเอองั้นหายใจได้ไหม
ได้
เดี๋ยวไม่เสร็จเออหายใจก่อนเออหายใจลึกไป
เดี๋ยวอันนี้แกล้งคนอื่นหรืออูเลือกแกล้งวะเนี่ย
ไม่ไม่หายใจก่อนหายใจก่อนหายใจออกพูดแรงๆ เออหายใจก่อนเออโอเคโอเค
โอ้หัวเราะดิ โอ้
โอเคนิ่งๆสามสองหนึ่งก็ เออพี่เมย์นี่เดินมาเดินมาเร็วมาแต่พี่เมย์ลองมายืนเดี๋ยวลองให้พี่เมย์ยืนอยู่ตรงประตูนะครับผมอ่ะลองดูสิ
ไม่เนียนไหม
โอ้โหพี่เมย์โคตรเนียนโอ้สุดยอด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 โอเคโอเคมานี่นี่จะบอกอะไรมานี่เดี๋ยวบอกแผนการเดี๋ยวผมบอกแผนการมานี่เดี๋ยวนะโอเค
แสดงว่าแค่ มันเพี้ย
ขาวขาวไอ้นี่ก็ดำไอ้นี่ก็ดำโอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้นี่แบบบอสบอสอยู่บอกแผนการไม่ได้บอกแผนการไม่ได้
เอาละ
บอกแผนการไม่ได้ดูตกใจกันหมดแล้วก็ตกใจกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่เมย์
เร็วๆฮะ
กูเริ่มขี้เกียจแล้วอ่ะ เริ่มขี้เกียจแกล้งแล้วอ่ะ
ไม่ได้ทาทั้งตัวแล้ว โอ้โห
ไม่เดี๋ยวป้าตกใจอ่ะแล้วแบบอันตรายลืมไปแล้วป้านาเขาก็แก่แล้วด้วยอ่ะมันแกล้งไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้
โอเคงั้นงั้นผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะก็ฝากสแน็คแจ็คนะครับผมสองรสชาตินะครับผมรสกุ้งคั่วพริกเกลือแล้วก็รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับคืออร่อยมากๆนะฮะอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ อะไรนะ อะไร
ก็ทาแล้วก็แกล้งหน่อยสิคนเดียวก็ยังดี
ไม่มันแกล้งไม่ได้มันอันตรายแล้วอูก็ขี้เกียจแล้วอูก็จะอาบน้ำแล้วไง โอเคครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามแฟนเพจอูจูน HI-END แล้วก็แฟนเพจก็ผมมีลูกเป็นหมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักนะครับเพื่อนๆ โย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 ไปให้มันหลุดโลกโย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 ไปให้มันหลุดโลกโย
แย่แล้วหายใจไม่ออก
โอ้โห
อุ้ยโคตร art โคตร art
โอ้โห
อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออดูดิ
ชิบหายแล้ว
กันน้ำกันน้ำออก
มันต้องรูปออกนะ
เออ มันไม่ออกเลยนะ
ออก ออกบ้างไหมอ่ะ
ไม่ออก
ไม่ออก
มันต้องรูปออกไอ้สีแดงอ่ะมันเป็นสีเหมือนคล้ายๆสีน้ำมันอ่ะเออ
ออกไหมออกไหมออกไหม
นี่อันนี้ออกอันนี้ออก
โอ
โอ้เฮ้ย้หน้าอูเท่ตอนนี้เท่นี่ กันน้ำ
โหกันนะอุ้ยสงกรานต์ขยันหน้าขาว
เออ
ติดต่อพวกเรามาหน้าขาวโดนน้ำยังไงก็สวย
เออ
สำหรับน้องๆคนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถืออย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ